ทานไหมคะเพื่อนๆ สับปะรดฉ่ำๆ น่าทานมากเลยใช่ไหมคะ นี่เลยค่ะ ป้าเดียนเอาสับปะรดไปให้ทานนะคะวันนี้ พอดีไปตลาดค่ะ ป้าเดียไปได้สับปะรดลูกเล็กๆมา เจ้าของเขาบอกว่าสับปะรดอันเนี้ยมันจะหวานฉ่ำมากเลย แล้วก็หอมด้วย แล้วก็เปลือกบางค่ะ ตาไม่ลึก ป้าเดียก็เลยเออเอาลองมาดูซิว่ามันจะได้ทานไหม เพราะป้าเดียไม่เคยปอกสับปะรดทานเอง เนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าเปลือกบาง เราก็เฉือนเข้าไปเลยค่ะ เปลือกบางจริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เปลือกบางมาก แล้วตาก็ไม่ลึก ไม่ลึกจริงๆ เออ อย่างที่เขาบอก อันนี้เชื่อเขาได้เลยค่ะ นี่เราก็อยากลองเองเนาะ ว่ามันจะทำได้ไหม เราก็จะมาจัดการปอกเนี่ยแหละค่ะ ปอกสับปะรดนี่แหละ ที่เราจะได้กินเนื้อๆกันละค่ะวันนี้ อย่างที่ประเดี๋ยวให้ดูนี่เลยค่ะ เราก็จะมาเฉือนเฉือนเนาะ เฉือนเฉือนออก ส่วนเกินนะคะ ที่มันไม่ยังไม่ อ่า ยังไม่เกลี้ยงเท่าไหร่ เราก็จะค่อยๆเฉือนออก เฉือนเนื้อ เปลือกเขาออกค่ะ แล้วก็ตาด้วย แล้วก็เกาๆให้มันสวยงาม นี่เลยค่ะ แต่เนื้อเขาเยอะจริงๆนะ แกนเล็กนิดเดียวเองค่ะ พันธุ์นี้ อันนี้ป้าเดียก็จำไม่ได้แล้วแหละ แต่เขาบอกว่าพันธุ์นี้เขาจะเอาส่งโรงงานค่ะ ที่เป็นไอ้สับปะรดกระป๋องอะ นี่แหละ แต่อันเนี้ยลูกเขาไม่ค่อยสวย เขาก็เลยเอาออกมาจำหน่ายข้างนอก เขาไม่สวยจริงๆนั่นแหละค่ะ เออ เห็นไหมคะ นี่เลย เนี่ยค่ะ เห็นไหม เออ เราก็ค่อยๆปอกไป ต้องทำใจหน่อยนะคะ สำหรับคนที่ปอกไม่เป็นเห็นไหมคะ แกนเล็กๆ อืม แกนเล็กๆเอง อันนี้เสร็จแล้วเราก็มา เฉือนๆเนื้อให้มันสะอาดสะอาดหน่อยค่ะ ที่มันเป็นตาเป็นเปลือกที่มันยังดำๆอยู่เนี่ยค่ะ แล้วก็เอามาเฉือนๆออก เออ ให้มันสะอาดหน่อยนึงนะคะ นะคะ แล้วก็มาเกาๆให้มันเกลี้ยงๆหน่อย เนี่ยค่ะ เพราะเราปอกไม่เป็นเนาะ เราก็เห็นแต่เขาปอก ปอกง่ายๆ แต่จริงๆก็ปอกยากอยู่นะคะ เพื่อนๆ ไอ้สับปะรดเนี่ย ถ้าเราปอกไม่เป็นจริงๆเนื้อไม่ได้กินเลย อ่า อันนี้ อันนี้เราถือว่า เออ โอเคเลย เนื้อเขาหนา แกนเล็ก เนี่ยค่ะ ได้กินอยู่ค่ะ ได้กินอยู่ เดี๋ยวประเดี๋ยวจะปอกให้ดู เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อ่า เรามาตัด อันนี้ตัดแกนด้วยนะคะ เราค่อยเฉือนแกนออกทีหลังเนาะ เพื่อนๆเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ผ่าเลย ชิ้นเล็กๆ แต่เนื้อฉ่ำมากนะ เนื้อฉ่ำมากเลย เนี่ยแหละค่ะ แล้วค่อยตัดแกนออกทีหลัง อืม เรียบร้อยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมคะเพื่อนๆ อร่อยมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยชมคลิปของป้าเดีย ขอบคุณมากๆเลยค่ะ